นี่คือสวนมะนาวของเรา ที่เราดูแลเอาใจใส่มะนาวทุกต้นเป็นอย่างดี เพื่อให้ได้มะนาวที่มีรสชาติอร่อยในแบบที่ธรรมชาติให้มา เราจึงอยากให้คุณได้ลิ้มลอง
อุดมมะนาว ดับกระหาย คลายร้อน ไร้หวัด หายเมา หายง่วง หายเพลีย แต่ไล่เมียไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ ผมนายอุดมบูรณพานิชประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนป่าสแก หรือเจ้าของผลิตภัณฑ์อุดมมะนาวครับ สืบเนื่องจากในอดีตตัวผมเองเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้นะฮะมีอาการไข้หวัดบ่อยๆ ภรรยาก็แนะนำให้ดื่มน้ำมะนาว โดยภรรยาได้คั้นน้ำมะนาวปรุงแต่งรสมาให้ดื่ม เมื่อดื่มไปได้สักระยะหนึ่งนะฮะก็ปรากฏว่าอาการโรคภูมิแพ้กับไข้หวัดหายไป จึงได้ปลูกมะนาวเพิ่มขึ้น พันธุ์ที่นิยมปลูกก็ได้แก่ตาฮิติทุนเก้าโคตรดกก็ตระกูลแป้นต่างๆ เมื่อผลผลิตมีจำนวนมากขึ้น ก็ได้นำน้ำมะนาวเนี่ยมาคั้นให้กับคนใกล้ชิดนะฮะไว้สำหรับต้อนรับแขก แขกก็พึงพอใจบอกว่าน่าจะทำเป็นธุรกิจเสริม เมื่อได้รับคำชี้แนะก็ลองหันมาผลิตเป็นน้ำมะนาวพร้อมดื่มออกจำหน่ายสู่ท้องตลาด โดยการสนับสนุนจากหน่วยงานพัฒนาชุมชนอำเภอและจังหวัด ผลิตภัณฑ์จากสวนมะนาวประกอบด้วยผลมะนาวสดนะฮะ ผลมะนาวสดของเราเนี่ยนะฮะปลอดสารพิษนะครับ ไร้เมล็ดนะฮะ ผลเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลยนะครับ ผลมะนาวสดของเรา มีตลาดรองรับเจ้าประจำก็คือร้านกาแฟชายทุ่งคลองสี่ปทุมธานีนะครับ ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ เราส่งผลมะนาวสดให้ร้านกาแฟชายทุ่งสัปดาห์ละ แปดร้อย ผลส่งต่อเนื่องมา สอง ปีแล้วนะครับ เรามีมะนาวดองใช้ปรุงอาหารนะครับ ต่อมาก็เป็นมะนาวอบน้ำผึ้งนะฮะสำหรับท่านที่ต้องการได้สัมผัสชิ้นของมะนาวเนื้อของมะนาวนะฮะใช้ผลิตภัณฑ์มะนาวอบน้ำผึ้งได้นะครับ ตัวที่สี่ก็คือน้ำมะนาวพร้อมดื่มนะครับ ก็มีสองรสนะฮะ ก็คือรสดั้งเดิมจี๊ดจ๊าดหน่อยนะฮะ กับน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งจิตรดา ก็จะเปรี้ยวอมหวานนะฮะ สินค้าน้ำมะนาวพร้อมดื่มของเรานะฮะ ผ่านมาตรฐานอย.แล้วนะครับ และที่สำคัญนะฮะ เราได้รับรางวัลชนะเลิศแชมป์ประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ซึ่งจัดโดยสสวนะฮะ เอส เอ็ม อี สามารถติดต่อซื้อได้โดยตรงที่สวนอุดมมะนาวการ์เด้น ตำบลป่าสแก อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี สาขากรุงเทพ ติดต่อซื้อขายได้ที่ครัวการรถไฟแห่งประเทศไทย สาขาสามชุก ด้านขวามือของที่ว่าการอำเภอสามชุกนะครับ ก็ติดต่อซื้อขายได้ที่เพจอุดมมะนาวนะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ห้า ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเดิมบางนางบวชและจังหวัดสุพรรณบุรี ที่เข้ามาจุดประกายให้เกิดธุรกิจอุดมมะนาวขึ้นมา ทั้งยังช่วยเหลือดูแลสนับสนุนธุรกิจอุดมมะนาวมาโดยตลอดขอขอบพระคุณมาณที่นี้